ท่าออกกำลังกายง่ายๆตามสไตล์สาวสูงวัยกันค่ะเริ่มกันด้วยท่าที่หนึ่งเลย
มา ท่าที่หนึ่งค่ะ knee to elbow crunch นะคะ
ค่ะ Knee to elbow crunches ซ้ายขวานับเป็นหนึ่งครั้งทำท่านี้แบบนี้ที่
ท่านี้ แบบนี้นะคะ ทำ
ยี่สิบ ครั้งนะคะ
ยี่สิบครั้งเลยพร้อม แล้วไป
Exercise number one, knee to elbow crunches.
ไปก่อนเลยนะ
Left and right equal one reps.
หนึ่ง สอง
Do this exercise twenty reps.
สาม สี่ ห้า หก นี่สิมีเพลงประกอบจักหน่อยนะเจ็ด แปด เก้าเสียงดังไหมคะสิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามเริ่มมาก็โหดเลยนะสิบสี่ สิบห้า สิบหก ยกสูงสูงสิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้าและ ยี่สิบค่ะ สุดยอด โดนมากๆเลยคือพุงหมาน้อยของเรานะคะสำหรับท่านี้นะคะถ้าอยากได้มากกว่านี้โน้มตัวลงนิดนึงมันจะได้หน้าท้องบนด้วยค่ะ เราเสร็จก่อนแล้วพักก่อนเดี๋ยวรอสาวสูงวัยแป๊บนึง
ไปต่อกันด้วยท่าที่สองเลยค่ะ Side crunches
อ่าซ้ายคลันช์
ซ้ายขวานับเป็นหนึ่งครั้งทำท่านี้วันนี้ที่
ซ้ายขวานะเป็นหนึ่งครั้งนะคะแบบนี้นะคะ
ยี่สิบ ครั้งค่ะเพื่อนๆ
ยี่สิบครั้งเนาะอ่ะ พร้อมแล้วไปเลย
Exercise number two, side crunches. Left and right, count one reps.
หนึ่ง สอง
Do this exercise twenty reps.
สาม ไม่รีบนะคะช้าๆสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า รอบเดียวนะคะสิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สุดยอดสิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้าและ ยี่สิบโอ้โห แม่เจ้าหน้าท้องโดนเต็มๆเลยเอวข้างโดนเต็มๆเลย รู้สึกได้ ว่ามันโดนจริงๆค่ะ คำว่าโดนคืออะไร <laughs> ว่าเลนถือมองเลนถือทีนะพี่น้อง คลิปนี้สาวก็ชอบไปดูสิ อยากกลับไปเป็นแบบนี้อะ <laughs> พยายามอยู่พยายามอยู่
ท่าที่สาม torso twist ซ้ายขวานับเป็นหนึ่งครั้ง
แม่สาวก็ไม่อายนะสาวยอมรับตัวเองได้
ทำท่านี้แบบนี้ยี่สิบครั้งค่ะ
เอาท่าที่สามเป็น torso twist แล้วก็แ ทงเข่าในแนวทะแยงด้วยนะคะซ้ายขวานั้นเป็นหนึ่งครั้งเช่นเดียวกันค่ะทำยี่สิบครั้งนะคะพร้อมแล้วไปเลย
Exercise three, torso twist. Left and right equal one rep. Do this exercise twenty reps.
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อย่าลืมเราห้าสิบสองเลยนะสาวหก เจ็ด คนอื่นเขาเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานหมดแล้วนะแปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้าสุดยอดสิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้าและ ยี่สิบ บิดเท่าที่ตัวเองไหวนะคะอย่าฝืนนะระวังเอวเคล็ดเอวโยกเอวลันปัดนะพี่น้องนะระวังรักษาให้ดีนะคะ ไม่ฝืนนะไม่เจ็บแน่นอนเนาะ บิดแค่พอประมาณเดี๋ยวถ้าเราแม่น เราแข็งแรงขึ้นมันก็จะบิดได้เยอะเองนะคะ
ท่าที่สี่ High knee
ท่าที่สี่ไฮนี
ซ้ายขวานับเป็นหนึ่งครั้งทำท่านี้แบบนี้ยี่สิบครั้งค่ะ
อ่ะ สาวทำท่านี้แบบนี้นะคะ แบบนี้
Exercise number four High knee
ยี่สิบครั้งพร้อมแล้วไปเลย
Left and right equal one reps.
นับ
Do this exercise twenty reps.
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้าและ ยี่สิบ สุดยอดเอา แบตคนที่สิเมิดอย่าเพิ่งนะ กายจบก่อน ขออีกสักเซตหนึ่งค่อยหมดนะ นายจะฟ้องได้แบบนี้ อีกสองท่า
ท่าที่ห้า Toe touch
รอแป๊บนึงนะแบบนะ
ทำข้างซ้าย ยี่สิบ ครั้ง และทำข้างขวายี่สิบครั้งทำทีละข้างนะคะ
ต่อไปโทษทัชนะคะ ด้านละยี่สิบครั้งเลยนะไหวไหม เตะปลายเท้า
Exercise number five Toe touch.
ขึ้นมาสูงๆหาฝ่ามือนะคะ เอาแค่เท่าที่
Do this exercise left side twenty reps
ได้และที่ที่ไหวเนาะ ว่า ยี่สิบครั้งหนึ่ง
and also right side twenty reps.
สอง สาม สี่ ปึ๊บห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบโดนเต็มเต็มสิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้าและ ยี่สิบค่ะ สุดยอดเลยเป็นผู้หญิงแท้จริงแสนลำบากนะคะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ไว้แค่นี้เอาแค่นี้นะสิบสามสิบสี่สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้าและ ยี่สิบ คนที่ออกกำลังกายใหม่ๆอาจจะยืนได้ไม่ทนขนาดนี้นะคะ สาวบอกได้ว่าเจ้าของเก่งเด้อ คนอื่นทำได้นานกว่าเราอีกค่ะ บางคนอาจจะได้แค่ห้าหกทีนี่เมื่อยแล้วนะคะขายืนบ่ไหวเลยเด้พี่น้อง
และท่าสุดท้ายท่าที่หกค่ะ Clap under
ท่าที่หกสุดท้ายแล้วนะไวมากเลย
ยกเข่าซ้ายตบใต้เข่า ซ้ายยกเข่าขวาตบใต้เข่าขวานะคะ
Clap under ตบใต้เข่าค่ะดึงแบบนี้
ซ้ายขวานับเป็นหนึ่งครั้งทำท่านี้แบบนี้
ซ้ายขวานับเป็นหนึ่งครั้งทำ
ยี่สิบครั้งค่ะ
ยี่สิบครั้งนะคะ รอบเดียว แค่นี้รู้เรื่องแล้วนะคะ
And last one, exercise number six, clap under, clap under left knee and clap under right knee, each one rep.
อ่ะพร้อม แล้ว ไป ไม่ต้องรอสาวนะคะ หนึ่งหมายถึง สาวสูงวัยในคลิ ป
Do this exercise twenty reps.
สอง สาม สี่อุ้ยวันนี้เราพักน้อยนะ ห้า คือเปล่าเนี่ยดิแบตซีเมิร์หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ไป สิบเอ็ดโน้มลงมานิดนึงค่ะจะได้โดนหน้าท้องบนด้วยสิบสาม สิบสี่อย่าลืมเกร็งหน้าท้องสิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้าและ ยี่สิบค่ะสวดสวด Yes you can do it พอพอสาวพักพักจบ มาขอเริ่มจากท่าที่หนึ่งนะคะอ่ะไม่ใช่ถึงท่าที่หนึ่งเราต้องเป็นท่านี้ท่าประจำท่าประจำตัวเลยคือท่า narrow squat สาวจะหันข้างนิดๆให้เพื่อนๆเห็นก้นว่ามันลงแล้วมันเห็นมากเห็นมันชัดประมาณไหนประมาณนี้เลยนะเห็นปะเข่าไม่เลยปลายนิ้วเท้า เข่าไม่เลยปลายนิ้วเท้าก้นลงเท่าที่นี้ถ้าทำได้แค่นี้ใครไหวลงเยอะๆแล้วก็ลุกขึ้นแบบนี้นะ แต่มือเราจะไม่ใช่แค่นี้ค่ะ มือที่ถือดัมเบลให้หันเข้าหาลำตัวเราจะย่อและยก เป็นท่า front raise บวกกับ narrow squat แบบนี้ ขอแค่สิบห้าครั้งต่อหนึ่งท่าวันนี้มาดูกันว่าเราจะได้กี่ท่าเนาะทำไปทีละท่านะคะอ่ะเซตท่ายืนขาชิดแบบนี้ดัมเบลถือเข้าหาลำตัวนะคะพร้อมแล้วย่อส่งก้นไปด้านหลังเยอะๆหรือว่าสะโพกดันไปด้านหลังเยอะๆพร้อมแล้วยกนับหนึ่งมันจะเป็นจังหวะเดียวกันนะคะอ่ะลงใหม่พร้อมกันกับยกนะ สอง แบบนี้อ่ะไปเลยสาม สี่ ห้า หกสุดยอดเจ็ดเกร็งหน้าท้องไว้ด้วยแปด เก้า สิบเข่าไม่เลยปลายนิ้วเท้านะคะสิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่และ สิบห้า โอ้โห จะรีบไปไหน เราเนี่ย ประมาณนี้กำลังดีไม่ถือว่า speed มากมันช้ามากก็ไม่ได้ค่ะมันจะไม่ได้อะไรแต่จริงๆถ้าช้าจริงๆอ่ะต้องช้าแบบช้าเลยนะช้าแบบค่อยๆลงอย่างนี้เลยนะอันเนี้ยกล้ามเนื้อจะได้เยอะเลยแต่มันกับแบบว่า มันเหนื่อยโพดพี่น้องทั้งเข้าเฝ้าน้ำแดดน้ำนะคะตอนนี้ขอเก็บเวลาให้ไวนิดนึงก็แล้วกันสำหรับสาวในไลฟ์นี้เนาะ อ้าวพักหน่อยๆก็สิเมื่อยแห้งไหล <laughs> น้ำลายก็สิเริ่มเหนียวนะคะไปกันต่อท่าที่สองกางขาออกค่ะ เหมือนที่เราจะทำท่า basic squat ท่าธรรมดาเอาแค่ประมาณเสมอหัวไหล่นะดัมเบลหันเข้าหาลำตัวค่ะ ย่อ ย่อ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 ลงไปเห็นปะตุ๊ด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 ก้นมาเห็นปะ เข่าไม่ได้เลยปลายนิ้วเท้านะคะ ดันตูดมาด้านหลังเยอะๆดันก้นมา เอาสิโอนเกินโอนก้นเกินดักเออหล่นเนาะ แล้วก็ลุกขึ้นแบบนี้ค่ะลุกขึ้นลุกขึ้นแล้วก็ดึง ดัมเบลขึ้นมาทำท่า upright row ลงใหม่ แล้วก็ขึ้นใหม่ ไหวไหมขอท่านี้แค่สิบห้าครั้งค่ะ เป็นท่า Basic Squat กับ Upright Row นะคะอ่าพร้อมแล้วย่อค่ะฮึบ รักษาระดับหัวเข่าไว้อย่างดีนับหนึ่ง สอง สาม เราจะไม่ย่ออย่างเดียวเราจะยกไปด้วยสี่และเราจะไม่ยกอย่างเดียวเราจะย่อด้วยห้านะคะ หก ส่งก้นไปด้านหลังเยอะๆเจ็ด ท่าง่ายมากเลยค่ะ แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองฟังเสียงฟังเสียงเศร้า สิบสาม สิบสี่ ที่หัวเราะนี่คือกลบเกลื่อนความเมื่อยนะคะสิบห้า โอ้ยสุดยอดยาย มันเยี่ยมจริงเลยรู้สึก ได้โดน ได้โดนอีกแล้ว ต้นแขนหัวไหล่ได้หน้าท้องได้สะโพกได้ต้นขา สองท่านี้ก็ เอาอยู่รู้เรื่องแล้วค่ะถ้าใครอยากทำน้อยท่า แต่ได้มากก็ต้องออกหลายรอบหน่อยนะคะโอเคไหมอ่ะ ต่อกันเลยต่อกันเลยด้วยท่าที่สาม กางขาออกให้มากกว่าเดิม เป็นท่า sumo squat ปลายนิ้วเท้าหัวเข่าชิดไปในแนวเดียวกันแบบนั้นนะคะ แบบนี้ไม่ใช่แบบนั้นดัมเบลหันเข้าหาลำตัวเหมือนเดิมค่ะเราจะย่อ ทำท่า sumo squat เราจะลุกขึ้นและกางแขนออกทำท่า lateral raise โอ้ยสิเดจะท่าเนาะ ไป แต่เราจะไม่ท้อเพราะแค่แบตนะคะเราจะไปต่อจนแบตหมดนะคะ อ่ะ ได้แค่ไหนแค่นั้นเนาะ ขอสิบห้าครั้งสำหรับท่านี้ค่ะ พยายามรักษาเข่านะคะอย่าให้มันหุบเข้ามานะคะแล้วก็ไม่ได้ออกกว้างจนเกินไปเนาะแต่การจะกางกว้างมากน้อยแค่ไหนแคบแค่ไหนเอาที่เพื่อนๆถนัดและสะดวกนะคะใครมากว้างก็เอากว้างที่สุดเลยก็ได้ค่ะยก lateral หนึ่ง ย่อและ ยกสอง ย่อและยกสาม ต่อเนื่องเลยค่ะสี่ ห้าโอ้โหสุดยอดแม่ หก ย่อก็เมื่อยแล้วนะ เจ็ด แปด เก้าหาอะไรเบาๆมาถือแทน แบบหนึ่งกิโลก็ได้นะคะสิบ สิบเอ็ด ดัมเบลคู่ละข้างละห้ากิโลก็มีเอ้ยห้า ศูนย์จุดห้ากิโลมีค่ะ สิบสามมั้ง สิบสี่แล้วก็ สิบห้าค่ะ สุดยอด ปาดเหงื่อจิบน้ำรอก่อนได้นะแป๊บหนึ่งนะคะเราจะไปต่อกันที่ท่าที่สี่เลยค่ะ เวลาเราน้อยนะอ่ะ เหมือนเดิมทุกวันเสาร์จะพาทำ side lunge ใช่ไหม โยกซ้ายโยกขวา วันนี้เราแค่ถือดัมเบลช่วยนะคะดัมเบลไปทางไหน มือฝั่งใต้ขาไปด้านไหนเข่าไปด้านไหนดัมเบลฝั่งตรงกันข้ามตามมาค่ะ พยายามใช้ดัมเบล หรือว่ามือเนี่ยยื่นไปที่ ช่วงหน้าแข้งหรือว่าข้อเท้าปลายเท้าให้ได้มากที่สุดนะคะ แค่นี้ง่ายๆ แต่เราได้ถือดัมเบลข้างละหนึ่งกิโลกรัมในมือนะ มันได้ออกกำลังกายกล้ามเนื้อต้นแขนไปด้วยนะคะไม่ใช่ว่าไม่ได้อะไรนะ โอเคไหมพร้อมแล้วขอสิบห้าครั้งซ้ายขวานับเป็นหนึ่งนะนับหนึ่ง สอง สาม สี่ ที่เฮอนี่เฮอแบบนะห้า หก นายกับของ เจ็ด ทำไมไม่พร้อมเลยแปด เก้า สิบ สิบเอ็ดสุดยอดแม่ สิบสอง สิบสาม สิบสี่มือดักมือขามือแขนนะคะสิบห้า โอ้โห รู้สึกที่หน้าท้อง ต้นขาด้านใน เยอะๆเลยสำหรับท่า side lunges นะคะมันจะโดนที่ ขาด้านในหลายก็หมดอื่น ต้นขานะคะ เวลาที่เราโยกอย่างเงี้ย ขาด้านที่ตึงๆตรงนี้มันจะได้ด้านใน ด้านในด้านนี้ได้ด้านนอก มาปุ๊บครั้งนี้ได้ด้านนอกครั้งนี้ได้ด้านในหน้าท้องต้องเกร็งและดันก้นไปด้านหลังเยอะๆนะคะมันจะช่วยให้ หัวเข่าบนเลยปลายนิ้วเท้าเห็นปะ เสาหับหับแล้วขออีกหนึ่งท่านะ แป๊บหนึ่งสาวขอมัดผมก่อน โอ้ยอยากตัดที่ได้พี่น้องแต่ว่า ถ้าตัดผมแล้วสาวจะเหมือนกระเทยมากเลย โดยปกติ ก็น่าดุอยู่แล้วนะคะ แต่ผมมาเนี่ย สปานผู้ชายไปได้ให้หนาเรียมๆอยู่นะคะ นี่เห็นปะ ห้าสิบสองนะคะ ก้นนี้ที่ได้มาจากการทำแค่ squat ทำ lunge นะสาวบอกเลย เมื่อก่อนสาวรีบมากไม่รู้จะรีบไปไหน ตอนนี้มีมาได้เพราะแค่ทำ lunge ทำ squat วันนี้ยังเสริมใดๆทั้งสิ้นเลยค่ะ original คักๆแต่ได้มาแค่จากการ ทำ squat ทำ lunge ออกกำลังกายทุกวันที่เราทำอยู่นี่แหละ มันทำให้เรามีเหมือนมีกล้ามเนื้อก้นขึ้นมาอีก นิดนึง ไม่ได้ใหญ่บึ้มเหมือนฝรั่งฝรั่งนะเราไม่ได้ไซส์นั้นจับเป็นคนตัวเล็กๆเอง มา ท่าสุดท้าย ท่าสุดท้ายเอาท่านี้ ยืนทำท่า basic squat ย่อนะคะมือให้ถือเหมือนถือค้อนเนี่ยไว้ข้างลำตัวเราจะย่อแล้วเราจะทำท่า bicep curl ปกติเราจะทำ bicep แบบหงายแบบนี้ใช่ไหมอันนี้เราจะทำเหมือนถือค้อนเขาจะเรียกเป็น hammer curl ถือค้อนว่าสันพี่น้องจากไหนคือถือค้อนนี่เสีย ซื้อท่าเพื่อนเอิญยังสั่นเลยค่ะ ยืนกางขาเสมอหัวไหล่เกร็งหน้าท้องไว้ย่อตัวลง พอจังหวะที่ย่อย่อนี้ปุ๊บให้ทำท่า hammer curl แล้วลุกขึ้น ย่อ แล้ว hammer curl จังหวะเดียวกันนะขอท่านี้สิบห้าครั้งเป็นท่าสุดท้ายสำหรับ session ของ ต้นแขนหัวไหล่แล้วก็กล้ามเนื้อต้นขา combo cardio เซตนี้นะคะอ่ะพร้อมแล้วเกร็งหน้าท้องไว้ส่งก้นไปด้านหลังลึกๆเยอะๆแล้วทำ hammer curl นับหนึ่งลุกขึ้นค่ะ พร้อมแล้วลงอีกรอบค่ะเป็นสอง ลองช้าๆดูสาม จะรู้สึกว่ากล้ามเนื้อต้นขาโดนมากๆหน้าท้องโดนมากๆสะโพกรู้สึกได้ต้นเนื้อกล้ามกล้ามเนื้อต้นแขนรู้สึกได้ เท่าไหร่เลยไม่รู้ห้า หก โอ้ย ยังอุตส่าห์หัวร้อนนะสาวเมื่อจะตายแล้วเนี่ยบอกตรงเลยเจ็ด แปดไม่บอกไปซี่เนี่ยพี่น้อง เหนื่อยแป๊บเดียวเดี๋ยวก็หายเก้า สิบ สิบเอ็ด ลองเล่นตามดูนะพรุ่งนี้ก็ได้ค่ะสาวไม่รูปไลท์นะคะสิบสอง สิบสาม สิบสี่โอ้ my god สิบห้าสุดยอด